ประเทศฟินแลนด์นี่ เขาสิมีประชากรอยู่5 ล้านกว่าๆเนาะค่ะเนาะ เขาสิอยู่กันแบบ มันเป็นประเทศเล็กๆเนาะค่ะเนาะ เป็นประเทศเล็กๆ เป็นประเทศเล็กๆ ก็ เพิ่นปกครองแบบประชาธิปไตยเนาะค่ะเนาะ ปกครองแบบประชาธิปไตย ภาษาบ้านเพิ่นนี่ใช้ภาษาฟินนิช แล้วก็ อีกอันหนึ่งสวีดิช คนที่เขามาอาศัยอยู่นี่นะ คนที่เขาอยู่ในประเทศนี่นะ มันบ่แม่นแต่คนของคนฟินแลนด์โดยตรงค่ะ มันสิมี หลายหลายประเภทที่เขามาอยู่นี่เนาะค่ะ อพยพมามั่ง อิหยังมามั่ง มาทำงานมั่ง พวก อเมริกา พวกขอมหัว พวกอาระเบียก็หลายค่ะ เวลาย่างไปในเมืองเนาะค่ะเนาะ ก็จะไปพ้อ คนพวกนี้ หลายคือกัน แต่ว่าพวกคนไทยเรานี่สิมาในแบบประเภทที่ว่า แต่งงานมาเนาะค่ะเนาะ แต่งงานมา แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่า เขามี แบบมาเฮ็ดงานหลายบ่ อันนี้ส่วนนี้เราบ่รู้ เราก็สิบ่ขอเอ่ยถึงเนาะค่ะเนาะ เราสิรู้แต่เพียงแต่ว่า ส่วนมากคนไทยมาก็คือมาในแต่งงานเนาะค่ะเนาะ มาในแต่งงาน อย่างมาดามนี่มาดามก็มาในแต่งงานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แต่ละ เขาสิมี นับถือศาสนา ร้อยละ 75% นี่เป็นของศาสนาคริสต์นิกาย เขาสิเป็นร้อยละ 75แต่ว่า พวกสิแบบบ่นับถือศาสนาอิหยังเลยก็มีเนาะค่ะเนาะ พวกที่บ่นับถือศาสนาอิหยังเลยก็มี อย่างพ่อใหญ่นี่เลาก็บ่นับถืออิหยังเนาะค่ะเนาะ เลาบ่นับถือศาสนาอิหยัง ก็มาอยู่นำเลาก็บ่เห็นว่าเลาสิพาไปโบสถ์ไปหยังจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เห็น ประมาณนั้นล่ะ พวก แบบ อยู่ยังไงก็ได้ ฉันไม่นับถือศาสนาอะไรอิหยังประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ประเทศฟินแลนด์นี่มีความสัมพันธ์กับไทยเด้ค่ะ มาตั้งแต่พ.ศ. 2462 จนถึงขณะนี้พ.ศ. 2562 ปีนี้จะครบ100 ปีเด้อค่ะ ครบ100 ปีที่ว่าประเทศเรากับประเทศเพิ่นมีความสัมพันธ์ต่อกันมานั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่ว่าไปเฮลซิงกิสิไปสถานทูตน่ะเนาะค่ะเนาะ ไปสถานทูต ไปเฮลซิงกิ ไปสถานทูต ไป เฮาก็สิแบบหม้องที่เฮาอยู่นี่มันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ไกลแรงว่าซั่นเถาะ ไกลแรง 4 ชั่วโมง พ่อใหญ่ขับรถมาฮอดบ้านลาวนี่ 4 ชั่วโมง ขับรถมาฮอด ก็ไกล แล้วก็ประเทศฟินแลนด์นี่ นักเรียนของฟินแลนด์ได้รับการจัดอันดับเด้ค่ะ ให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลก ว่าซั่น ประเมินจาก 65 ประเทศ เขาเจ้าปกครองกันแบบประชาธิปไตยเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ ตอนนี้นายกเพิ่นก็เป็นแม่ญิงเนาะค่ะเนาะ เป็นแม่ญิง ลืมแล้วล่ะชื่อ จักชื่อว่าอิหยัง ผู้สาวดอก ผู้สาวๆ มันคือสิเสียบหลายแท้ แล้วก็ ฟินแลนด์นี่เขาเป็นหนึ่งใน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ บ่แม่นเป็นหนึ่งเนาะค่ะ เขาได้อันดับ 2 ของโลก ด้านไอทีเนาะค่ะเนาะ ด้านไอที ด้านวิวัฒนกรรมอิหยังของเขาจั่งซี้ค่ะ เขาได้อันดับ 2 เด้อค่ะ แต่ว่าคนที่มาอยู่คือจั่งมาดามนี่ก็ โอ๊ย บ่ได้อิหยังดอกค่ะ สมอง เวลาครูสอนนี่ก็สมองก็เป็น 10 ปึกในบัดหนึ่งก็จำแต่บัดครูสอน บัดครูเซาเว้าแล้วก็จั่งซั้นล่ะค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นเด้อค่ะ บ่ได้อันดับนำเขาดอกค่ะ ผู้นี้เรียนหนังสือนี่บ่ได้หยัง มีแต่ความแบบนั่งฟังซื่อๆ เข้าหูซ้ายทะลุออกไปหูขวา ประมาณนี้เนาะค่ะ ประเทศ <laughs> สิเว้าให้ฟัง ประเทศอันนี้นะ <laughs> บ่ฮู้นะว่ามันแม่นตามที่เฮาฟังมา หรือว่าเฮาฟังผิด หรือว่าเฮาเข้าใจผิด พ่อใหญ่บอกว่า หงส์เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฟินแลนด์ เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อวานนี้ไปถ่ายวิดีโอ ว่าสิเอาลงก็บ่ทันได้เอาลงให้เบิ่งอยู่ หงส์ ไปเห็นหงส์ เอาแมงขี้กระเดือนไปปล่อย ขุดขี้กระเดือนมาว่าสิไปตกปลาเนาะค่ะเนาะ ขุดขี้กระเดือนมาสิไปตกปลา บัดนี้ <coughs> มันหลายมื้อหลาย คันเฮาสิไป คันเฮาว่า เออ เดี๋ยวฉันจะออกไปตกปลานี่นะ หน้าบ้านนะ เธอรอไปพร้อมฉัน จะอีหยังเด้ เธอรอไปพร้อมฉันโลด บัดนี้พอเฮารอรอรอไปรอมาบัดนี้ขี้ไก่เดือนที่เฮาขุดไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ย้านมันตาย ก็ว่าให้เฮาเอาน้ำน่ะหดเข้าไปในขี้ไก่เดือน <laughs> เอาน้ำหดขี้ไก่เดือนบอกเฮา เฮาก็เอาหดในขี้ไก่เดือนไป มันก็หลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ก็ลิโตนขี้ไก่เดือนบัดนี้ก็ โอ๊ย ฉันสิเอาขี้ไก่เดือนไปปล่อยมื้อใดก็ฉันสิเอาขี้ไก่เดือนไปปล่อยก็ไม่ต้องไปรอไปพร้อมฉัน ฉันจะพาไป โอ๊ย เอาขี้ไก่เดือนไปปล่อย ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง บัดนี้มื้อวานก็เลยเลานอนหลับเนาะค่ะเนาะ 2-3 ทุ่ม เลานอนหลับ มันก็ยังแจ้งๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ ไปแล้วสิรออิหยังล่ะคะ ไปก็เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะค่ะเนาะ เอาโทรศัพท์ไป <laughs> ไปถ่ายหงส์ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะวิดีโอนั่นคือขำตัวเองมาก แต่ว่าเสียงมันก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ มันลมแรงคัก <laughs> ลมแรงคัก ไปเบิ่งหงส์ไปผู้เดียว นั่นล่ะค่ะชีวิตมาดาม มันเป็นอิหยังที่แบบ บ่มีงานเฮ็ดแล้วมันก็รู้สึกว่าเกิดภาวะเครียดเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะพี่น้อง เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นสิย่างแล้วเด้อค่ะ 10 โมง อันนี้น้ำทามันเนาะค่ะเนาะ น้ำซอส น้ำซอสบาร์บีคิว มาดามเฮ็ดเองนี่นะคะ แซ่บว่าซั่นสามีว่าน่ะสามีแซ่บตลอดคันมาดามเฮ็ดนี่ แซ่บหมดโลด ว่าซั่นสิบ่ได้กินอีก มื้อนี้เราสิใช้เตาย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ เตาย่างแบบนี้ เตาย่างแบบนี้ย่าง มื้อนั้นน่ะมื้อก่อนน่ะที่ว่าเฮ็ดกินน่ะใช้เตาตัวนี้ย่างเนาะค่ะเนาะใช้ตัวนี้ย่าง อันนี้มันรู้สึกว่าไฟมันแรงแล้วก็มัน ไหม้เร็วจั่งใดดอก ก็เลยว่าลองใช้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ไฟแรงอยู่ เราก็สิค่อยๆเป็นค่อยๆไปย้านมันสิไหม้ก่อนสุกเนาะค่ะเนาะ ย้านมันสิไหม้ก่อนสุก คันข้างนอกก็ไหม้ข้างในก็ดิบก็กินแล้วก็เป็นเป้าเนาะค่ะเนาะ ปกติก็เป็นปอบอยู่บัดนี้ก็สิกลายเป็นเป้าตื่ม <laughs> ย่างไว้ให้พ่อใหญ่เลาสิไปเฮ็ดงานก็จะเอาไปสู่กันกินเนาะค่ะเนาะ เอาเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เว้าให้ฟังเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์เกี่ยวกับประชากรเกี่ยวกับอิหยังที่เว้าไปเนาะค่ะเนาะก็รู้เท่าที่แบบว่า สามารถเว้าได้แค่นั้นเนาะค่ะแต่ว่า ก็ จักสิผิดสิถูกคันผิดก็กราบขออภัยมานำกันเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะ <laughs> ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ